RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะกับดิฉันวิมลพันธ์อภาเวชเช่นเคยค่ะเราเจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 31 มกราคมนะคะคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง Side Story ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story นะคะช่วงนี้มีข้อมูลจากแพทย์เฉพาะทางโรคทางเดินอาหารและตับที่ได้แนะนำเรื่องการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับไว้วันนี้รวบรวมมาฝากกันค่ะส่วนช่วงที่2นะคะก็เป็นช่วงของ New Story ค่ะมากันที่ LA ที่เตรียมตัวเปิด Air Taxi ต้อนรับโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2028 ค่ะ คุณฟังคะในช่วงของ Daily Story ในวันนี้นะคะก็มีข้อมูลจาก แพทย์เฉพาะทางโรคทางเดินอาหารและตับ ที่ได้แนะนำเรื่องการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับไว้วันนี้ค่ะก็รวบรวมมาฝากกันค่ะ คุณฟังคะตับเป็นอวัยวะของร่างกายที่มีหน้าที่สำคัญในกระบวนการย่อยอาหารเป็นคลังสะสมอาหารนะคะแล้วก็ยังเป็นตัวกรองสารพิษหรือเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้โดยง่ายค่ะและหากการทำงานของตับบกพร่องหรือมีความผิดปกติเกิดขึ้นอย่างเช่นติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเป็นโรคตับอักเสบโรคตับแข็งหรือภาวะไขมันพอกตับ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่ป่วยด้วยโรคตับแล้วก็ยิ่งต้องดูแลตับให้ดีค่ะโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินที่ต้องระมัดระวัง อาหารบางอย่างเป็นพิเศษวันนี้ทางรายการก็นำข้อมูลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับ จาก Facebook Health Online by หมอเฉพาะทางโรคทางเดินอาหารและตับมาฝากกันนะคะลองมาดูกันนะคะว่าอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับที่แพทย์เฉพาะทางแนะนำให้กิน หรือเลี่ยงมีอาหารแบบไหนบ้างค่ะทางคุณหมอเจ้าของเพจ Facebook Health Online by หมอเฉพาะทางโรคทางเดินอาหารและตับ ได้ให้คำแนะนำนะคะว่าผู้ป่วยโรคตับควรหลีกเลี่ยงอาหาร 5 ประเภทต่อไปนี้อย่างแรกคืออาหารทะเลสุกๆดิบๆค่ะเพราะว่าอาหารทะเลอาจปนเปื้อนเชื้อโรคเช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสตับอักเสบ A ซึ่งหากว่ารับประทานเข้าไปก็อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อเหล่านี้ได้เนื่องจากภูมิคุ้มกันของ ผู้ป่วยโรคตับนะคะมักไม่ค่อยดีค่ะจึงเสี่ยงติดเชื้อรุนแรงได้ถัดมาที่สุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นพิษต่อตับค่ะและก็เพิ่มโอกาสมีไขมันพอกตับมากขึ้นดังนั้นผู้ป่วยโรคตับจึงไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เลย อาหารที่มีไขมันหรือน้ำตาลสูงเช่นเนื้อติดมันของทอดไข่แดงอาหารฟาสต์ฟู้ดไอศกรีมอาหารน้ำตาลสูงทุกชนิดเพราะจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้มีไขมันพอกตับมากขึ้นจึงควรหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณอาหารเหล่านี้เพื่อรักษาตับ รวมถึงควรหลีกเลี่ยงการ เติมเกลือในอาหารนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคตับแข็งที่มีภาวะท้องโตร่วมด้วยเพราะเกลือนะคะและอาหารที่มีโซเดียมสูงจะทำให้เกิดภาวะบวมน้ำค่ะเสี่ยงภาวะท้องบวมน้ำมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษต่างๆอย่างเช่นถั่วลิสงที่อาจจะปนเปื้อนสารอัลฟาทอกซินนะคะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งตับหรือเห็ดพิษบางชนิดหากกินเข้าไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงภาวะตับอักเสบรุนแรงจนถึงตับวายได้นะคะ นอกจากอาหารที่ควรเลี่ยงแล้วคุณหมอก็ยังมีคำแนะนำในการเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับด้วยค่ะโดยอาหารที่อ่านในอินเทอร์เน็ตว่าไม่ควรรับประทานในผู้ป่วยตับแข็งนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันจริงๆว่าห้ามรับประทานโดยทั่วไปนะคะแพทย์โรคตับนะคะแนะนำให้ผู้ป่วยตับแข็งรับประทานอาหารได้หลากหลายชนิดตามปกติหลีกเลี่ยงการดื่มสุราเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์มีผลเสียต่อตับควรรับประทานอาหารที่ให้พลังงานและโปรตีนเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายโดยแนะนำให้รับประทานอาหารที่ให้พลังงานต่อวันรวมไม่น้อยกว่า 35 กิโลแคลอรี่ต่อ กิโลกรัมแล้วก็มีโปรตีนไม่น้อยกว่า 1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อกิโลกรัมนะคะควรรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อคืออาหารเช้าอาหารกลางวันและอาหารเย็นนะคะอาจจะรับประทานอาหารว่างเสริมระหว่างมื้อเช่นอาหารว่างระหว่างมื้อเช้า มื้อกลางวันหรืออาหารว่างระหว่างมื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะควรรับประทานอาหารว่างมื้อดึกเสริมด้วยค่ะเพราะถือเป็นมื้อสำคัญของผู้ป่วยโรคตับแข็ง ไม่ควรซื้อยาที่เขียนว่าบำรุงตับในอินเทอร์เน็ตมารับประทานเองนะคะเพราะส่วนใหญ่ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันจึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งที่คิดจะซื้อมา รับประทาน แล้วก็อย่าลืมรับประทานผักผลไม้เยอะๆนะคะแต่ว่ากินมากๆและแน่นท้องแนะนำให้ปรึกษาแพทย์พยายามหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มเพราะจะทำให้ร่างกายมีภาวะบวมน้ำ โดยแนะนำให้รับประทานเกลือให้น้อยกว่า5กรัมต่อวันซึ่งในช่วงแรกๆที่ลดการรับประทานรสเค็มอาจจะยังไม่คุ้นชินอยู่บ้างแต่ถ้ารับประทานอย่างต่อเนื่องร่างกายจะค่อยๆปรับให้ชินขึ้น ไม่ควรจำกัดการรับประทานโปรตีนเพราะผู้ป่วยโรคตับแข็งมักจะมีภาวะกล้ามเนื้อน้อยร่วมอยู่แล้วนะคะดังนั้นจึงควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอเพื่อช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทิ้งท้ายช่วงนี้นะคะก็มีอาหารบำรุงตับมาฝากกันด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคุณฟังก็คือเห็ดค่ะเห็ดนั้นมีคุณสมบัติช่วยล้างสารพิษลดไขมันที่สะสมอยู่ในตับและกระแสเลือดอีกทั้งยังช่วยต้านการก่อตัวของเซลล์มะเร็งร้ายต้านอนุมูลอิสระ การเกิดซีสต์ถุงน้ำและเนื้องอกค่ะทั้งยังช่วยเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวได้อีกด้วยนะคะโดยการกินเห็ดเพื่อบำรุงตับอาจจะนำเห็ด3ชนิดขึ้นไปมาปรุงเป็นซุปเห็ดเพื่อสุขภาพหรือจะใส่สาหร่ายทะเลเพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยก็จะยิ่งดีเลยนะคะต่อกันด้วยวอลนัทนะคะสิ่งที่ตับต้องการจากวอลนัทก็คือกรดไขมันโอเมก้า3และกลูตาไทโอนนะคะตัวช่วยสำคัญในกระบวนการขับสารพิษออกจากตับช่วยบำรุงการทำงานของตับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถัดมาที่ชาเขียวขึ้นชื่อว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระล้นเหลืออยู่แล้วค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าชาเขียวต้องมีสรรพคุณช่วยบำรุงการทำงานของตับ และป้องกันการเกิดโรคมะเร็งตับได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะและสำหรับคนที่กินยาเป็นประจำและต้องเผชิญกับมลภาวะตามท้องถนนนะคะอาจเสี่ยงต่อโรคตับพิการกะหล่ำปลีก็จะช่วยเพิ่มสารกลูตาไทโอนที่มีคุณสมบัติล้างพิษจากควันไอเสียแล้วก็ยาได้ค่ะ นอกจากกะหล่ำปลีแล้วนะคะก็ยังมีบรอกโคลีมันเช่ที่มีกลูโคซิโนเลตนะคะสารอาหารที่หาได้จากพืชผัก ปัจจัยสำคัญที่มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตเอนไซม์ต่อต้านสารพิษและเอนไซม์ช่วยย่อยและเมื่อระบบย่อยอาหารทำงานได้เป็นปกติก็ถือว่าตับได้ล้างสารพิษออกจากตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนแครอทนะคะก็เป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินหลากชนิดทั้งวิตามิน A B1 B2 C D และวิตามิน K ค่ะรวมทั้งกรดโฟลิกฟอสฟอรัสโซเดียมโพแทสเซียมธาตุเหล็กสังกะสีและทองแดงอีกทั้งในศาสตร์แพทย์แผนจีนก็ยังนับแครอทเป็นอาหารที่มี ฤทธิ์อุ่นช่วยบำรุงตับบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยแก้อาการอาหารไม่ย่อยได้ด้วยค่ะและสุดท้ายผักใบเขียวนะคะมีคุณสมบัติป้องกันการเกิดโลหะหนักในตับแล้วก็ชะล้างสารเคมีที่สะสมอยู่ในตับโดยเฉพาะสารเคมีประเภทยาฆ่าแมลงที่ร่างกายมักจะได้รับจากการบริโภคอาหารแต่ทั้งนี้เราก็ควรจะต้องเลือกรับประทานผักที่ปลอดสารพิษจริงๆด้วยนะคะ สำหรับ ผู้ป่วยโรคตับนะคะ ยังไงก็ต้องลองปรับการรับประทานอาหารตามคำแนะนำของแพทย์เฉพาะทางดูนะคะแต่หากว่ามีภาวะอื่นๆเพิ่มเติมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวที่ทำการรักษาอยู่ก็จะดีมากเลยทีเดียวค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับช่วงของ News Story ค่ะมากันที่ LA สหรัฐอเมริกานะคะก็มีการเตรียมเปิดตัว Air Taxi ต้อนรับโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2028 ค่ะ คุณฟังคะการเดินทางในระยะทางสั้นๆทางอากาศเพื่อหลบหลีกหนีสภาวะการจราจรติดขัดบนท้องถนนเริ่มใกล้เป็นความจริงเต็มรูปแบบทุกขณะนะคะโดย มหานครลอสแอนเจลิสตั้งเป้าที่จะเปิดตัวบริการแท็กซี่ทางอากาศให้ประชาชนได้เลือกใช้ภายใน 6 ปีข้างหน้านี้แล้วบริษัท Over Air ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียได้ทำการทดสอบระบบขับเคลื่อนแบบเต็มสมรรถนะของแท็กซี่ที่บินด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยการลองขับข้ามทะเลทรายเมื่อไม่นานมานี้นะคะวิศวกรของบริษัทแห่งนี้กำลังอยู่ในกระบวนการพัฒนายานพาหนะที่สามารถบินขึ้นและก็ลงจอดในแนวดิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยพาหนะดังกล่าวของบริษัทมีใบพัดขนาด 6 เมตรรวมถึงมีมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่แบบใหม่ล่าสุดที่เป็นความหวังว่าจะช่วยให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางข้ามผ่านความพลุกพล่านบนท้องถนนไปได้ค่ะ จอห์น คลีซิสหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเคลื่อนที่ของบริษัท Over Air ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเครื่องบินลำนี้มีพิสัยทำการอยู่ที่ 100 ไมล์ทะเลอาจกล่าวได้ว่าประมาณ 115-120 ไมล์นะคะหรือ 212-222 กิโลเมตรโดยพื้นฐานแล้วสามารถให้บริการในพื้นที่ปริมณฑลของ LA ที่ประกอบไปด้วยหลายเมืองใหญ่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียและตัวเครื่องก็สามารถรองรับผู้โดยสารจำนวน 5 คนพร้อมสัมภาระซึ่งทางบริษัทก็คิดว่าเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการเดินทางไปต่อเที่ยวบินทางไกลนะคะโดยนวัตกรรมนี้จะเปลี่ยนเป็นวิธีการตัดสินของผู้คนเกี่ยวกับวิธีเดินทางเขตตัวเมืองในอนาคตแต่การใช้งานพาหนะทางอากาศในเขตเมืองนำมาซึ่งคำถามมากมายรวมถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับแท็กซี่ที่บินได้ และข้อกำหนดภายใต้การกำกับดูแลขององค์การบริหารการบินของรัฐบาลสหรัฐหรือ FAA คอนนี่ ลาโนส เจ้าหน้าที่จากกรมขนส่งนครลอสแอนเจลิสก็กล่าว ว่าเห็นได้ชัดนะคะว่า FAA จะมีบทบาทอย่างมากในเรื่องนี้ พวกเขากำลังทบทวนและพิจารณาที่จะออกใบอนุญาตบางประเภทอย่างเร็วที่สุดในปี 2025 หลังจากนั้นในการควบคุมระดับท้องถิ่นเราจะเข้าไปดูแลในเรื่องสิทธิการใช้พื้นที่ที่จะเป็นจุดรับส่งผู้โดยสาร เชื่อนะคะว่าสิ่งนี้จะช่วยยกระดับแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเมืองรวมถึงตอบสนองการใช้ชีวิตของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กลับรู้สึกกังวลกับบริการแท็กซี่ที่บินได้ค่ะ เกดาเลียชอตผู้อาศัยอยู่ในนครลอสแอนเจลิสก็คือหนึ่งเสียงของผู้ที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้ ชอตก็ยังกล่าวนะคะว่าแค่คิดถึงเรื่องจุดจอดเพื่อรับส่งทั้งหมดในตอนที่ต้องรอคนขึ้นเครื่องก็ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายอย่างมากค่ะ กลายเป็นว่าต้องจัดโซนเพื่อให้คนขึ้นเครื่องแล้วก็สำหรับเครื่องลงจอด เพราะจะให้เครื่องบินเหล่านี้จอดตามอำเภอใจไม่ได้ค่ะ ดูแล้วเหมือนว่าอาจจะเกิดเหตุ พาหนะชนกันได้ตลอดเวลานะคะ ในปี 2011 บริษัทสัญชาติเยอรมันที่ชื่อว่า Volocopter นะคะ ก็เป็นบริษัทแรกที่เริ่มใช้พาหนะการบินสำหรับผู้โดยสารจากการใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว แล้วก็ในวันนี้บริษัทได้พัฒนาพาหนะรุ่น VoloCity ที่มี 2 ที่นั่ง แล้วก็มีจำนวนมากถึง 18 ใบพัดแล้วด้วยค่ะ คริสเตียนบาวเวอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายพาณิชย์ของบริษัท Volocopter ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่บินเข้าไปในใจกลางเมืองของประเทศ สิงคโปร์นะคะ เราก็คาดหวังที่จะได้รับเสียงปรบมือต้อนรับจากนักท่องเที่ยวบริเวณนั้น ปรากฏว่าไม่มีใครปรบมือให้ เพราะพวกเขาไม่ได้ยินเสียงจากเครื่องบินของเราในประเด็นนี้อาจจะไม่ดีในเรื่องการตลาดแล้วก็การประชาสัมพันธ์ แต่ภาครัฐกลับชอบมาก เพราะพาหนะนี้บินได้เงียบมากนะและเมื่อลอยอยู่บนท้องฟ้าก็เป็นเพียงจุดเล็กๆ ในเดือนพฤศจิกายนบริษัท Volocopter นะคะได้นำพาหนะรุ่น VoloCity บินเหนือกรุงปารีสโดยมีแผนที่จะใช้งานจริงสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์ระยะสั้นในช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสปี 2024 ขณะที่เจ้าหน้าที่ของ LA ก็กำลังดำเนินการด้วยความหวังนะคะว่าจะผลักดันให้มีบริการแท็กซี่ทางอากาศในช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2028 ที่นครแห่งนี้ให้ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ และฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ วันนี้ลาคุณฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ